ดีตอนแลงอีกเช่นเคยครับพี่น้อง เอา มาเลาะใส่หนูครับ รู้สึกว่ามันนี่ขวดฮูข้างถนนพี่น้องเลย เอา นี่ครับฮูครับ มีใส่หน้าปากฮูนี่แหละครับ คือจะบ่ไปไกลดอกติ ผมว่า เอา ไปใส่ครับ มากับดวงมันนี่ 12 หลังครับ 1 โหลพอดี มันสิมีโตบ่ ผมว่ามีหน้ามีอยู่นะ มีฮอยกัดเขา ฮอยมันเกี่ยวกันนะ โอ้ น้ำหนุนครับ ฮอยกินเขาอยู่ เอา อยู่หน้าปากฮูเลยครับ บ่ไปไกลดอก เอา ขอเวลาใส่ครับ ขอตัวใส่กันบัดนี้ อีกหมายหนึ่งพี่น้องเอ้ย เปิดมาพ้อหน้าปากฮูแล้วครับ ฮูนี่น่าจะอยู่อยู่ครับ เพราะมันเป็นแป้นอยู่นะครับ ฮู กับอีกหลังหนึ่งใส่อยู่หั่นครับ ทางผ่านเพิ่นครับ ออกทางตรงหน้าเกี่ยวเขาแล้วครับตอนนี้ เอา ไปเบิ่งหมายต่อไปครับ เดี๋ยวหาเบิ่งเลาะฮูตัวนี้ก็ข้ามีแป๋วทางพุ้นครับ ผมไปเลาะเบิ่งก่อนพี่น้อง พี่น้องครับ ไปยามหนูกันครับพี่น้องบัดนี้ โอ้ย มื้อนี้ตื่นสวยครับ โอ้ ไอ้บ่อนี่คือปลากดตายเนาะ ปลากดหรือปลาสวายวะเนี่ย คือปลากดเถอะวะ โอ้ บ่เข้าเลยพี่น้อง ไอ้หนู เป็นฮอยยางแฉะๆ เหมือนได้ใส่ เข้าบ่ บ่มีเข้าซ้ำ พี่น้อง ปลากดหรือปลาสวายนี่วะ มันก็ตายวะ ปลากดตัวนี้แหม เอ้า ภาษาบ่อแค่นี้มันก็มีปลากดนี่นะ โอ้ ปลากดตายหลายตัวครับ มันจะเกือบ 10 ตัวได้อยู่ ไอ้ตัวของผมอะ นี่เขาบ่ใส่หน้าปากฮู คือจั่งหนูบ่ออกอยู่นะ โอ้ย มีมิดซีดีอยู่พี่น้องเลยบัดนี้ เป็นจั่งใดเนาะ สิได้กินบ่เนาะครับอันนี้ ใส่ 12 หลัง บ่สัวเอาแต้มหลายดอก เอ้า ถืกไว้พี่น้อง เอ้า หน้าปากฮูถืกแล้วครับ เฮ้ย ว่าจะบ่ได้กินไหม อึ๊บ เอา ได้แล้วพี่น้อง มาแล้วเหรอ สวยงามนะครับ มันจะบ่มีตัวเขา ยังมีอยู่ ยังมีเหลืออยู่ครับ หน้าปากโลเลยครับ เอาไปเบิ่งหลังอื่นต่อพี่น้อง ได้อันละหลังสองหลังครับ เอาด้วงมา 12 อันหนึ่ง ไปต่อครับ หมายนาเกี่ยวแล้วครับ หว่านมาใส่เฝ้าๆ เห็นฮอยตอกฮอยตีนผมใส่หมดเลยม่วน 12 หลัง นี่เลยพอตัวสองตัวบ่ โอ้ย ปลาตัวนี้ ปลาค่อน้อยครับ โอ้ย มันมีทางฮอยตีนย่างอยู่เด้พี่น้อง แล้วมันได้เข้าบ่เท่านั้นละ มันหนีไปแล้ว หลังนี้ โอ้ย หลังนี้เสยเลย มั่วๆ นะครับ มั่วๆ เลย อ่ะ อีกสามหลังก็ทั้งคุณครับ ที่เขาบ่ อีกหลังนึงก็ใส่บ่ เกี่ยคุยอยู่ทางเดียว โอ้ย ใส่บ่ถืกทางพี่น้อง โอ้ย ตาย แย่เถอะวะ โอ้ โอ้ยเนาะ ใส่ละอีกหลังหนึ่งอะ อีกหลังหนึ่งอยู่ไสเนาะป่านนี้ หาเบิ่งหมายก่อน โอ้ย เสียดายแท้ ใส่บ่ถืกทางมันครับ เจ้ากระแปจะฮู้ทางไหน ทางคำบ่เห็นฮู้เหีย ฮู้อยู่เหีย โอ้ย ฮอยเข้าฮอยออกอยู่ เอา ผมไปหาอีกหลังหนึ่งก่อน ใช่ละ ไม่เอา ห้องไหนเนาะ โซนนี้ด้วง 12 หลังครับ หนูบ่มี หรือบ่เข้า หรือหนูบ่ออก ได้แต้มเดียวครับ หน้าฮู เอา โอ้ ก็อ้วนแต่ว่า โอ้ เขาเกี่ยวใหม่ๆ ครับ อ่ะ ขอบคุณครับ อีสานพรานสปอร์ต อึดเวียกทีม เบิ้มหน้าวังโมเดล ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม หาเก็บผักคันจองพี่น้องเอ้ย บัง ไปอ่อมใส่หนูครับ หนอกงามๆ ดอกมันครับ อ่อมใส่หนู มาแลงครับ หาอยู่หากินหาอยากแบบนี้ละ บ่ต้องไปวุ่นวายไฟถุงตลาดครับ ออกมาหากินดอกทงเดียวผมอะ เอา ใส่มีดล่ะ คุณครับ ปลามัน เราพยายามไปเอาปลามัน เก็บยอดผักก้านจอง ไปใส่อ่อมหนู อ๋อ ได้กำหนึ่งเลยพี่น้อง เอาอีกจักหน่อยกันนะ นี่ครับ ขึ้นงามขนาดเลย เราไปเก็บผักไส่ต่อกัน ปลาเขาครับ น้ำท่วม เกี่ยวหลกเกี่ยวอีก เกี่ยวที่น้ำครับนี่ จักได้บ่ได้เขียว เขาเขียวๆ อยู่ โอ้ อ่อนๆ ครับ หยอดอ่อนเลย เน้นๆ เนื้อๆ เก็บผักไส่อีก สวยงาม อ่ะ พอแล้วครับ ได้หลายเติบแล้ว ไปเก็บผักไส่ต่อ พี่น้องมาพ้ออีกป่าหนึ่งครับบัดนี้ คืองามแท้ เอาอีกสักอย่างครับ โอ้ย พูดละ ก็อวบๆ ครับ อึ๊บ อึ๊บ โอ้ มีคนมาเด็ดบ่วะ บ่ครับ อึ๊บ โอ้ย ขี้ตมลมครับ เอา ลมก็เดี๋ยวเอาแล้วครับ แล้วนั่นก็ต้องเอา ลงมาแล้ว อึ๊บ โอ้ สวยงาม เตรียมครับ เตรียม เตรียม เอา ไปเก็บผักไส่ต่อพี่น้องบัดนี้ ขึ้นมาฮอดก็มาฮอดป่าผักไส่ครับบัดนี้ เว้ย เก็บผักไส่กันนะบัดนี้ ผักไส่ปลอดสารครับ ผักไส่ในป่า ป่าเขาครับเพีย โอ้ ใส่หลายบ่ได้ครับ ขม นี่พอดีครับ ผักกาดจองหวานแล้ว ใส่จักกำหนึ่งครับ นี่งามๆ เลยพุ้นล่ะ ถืกฝนถืกน้ำ จืดเงาๆ เอายอดๆ ไปๆ ดีกว่า เพีย ผักไส่ ผักไส่ มะระขี้นกครับ โอ้ มันผักแพวป่ะนี่ โอ้ จักครับ บ่เอา บ่เคยกิน โอ้ย บ่เคยเอา เก็บผักไส่อย่างเดียว โซ่ นกเขียวๆ เอา ปึ๊บ อ่ะ พอแล้วครับ ได้วัตถุดิบแล้ว กลับครับ บัดนี้ มันมืดก่อน โอ้ ผักคันจองเป็นหม้อตัวนี้ อ่ะ ผักไส่พร้อมครับ ไป กลับไปเฮ็ดเมนูเลยครับ ตำเครื่องครับ หอมแดง พริก บ่ต้องตำแหลกครับ น้ำเดือดนะครับ ตะไคร้ ใส่แล้ว ใส่เครื่อง เมนูอ่อมครับวันนี้ นะครับ หนูเตรียมไปเรียบร้อยแล้ว สดๆ ครับ มันๆ ผักอีตู่ครับ ต้องจัดแจงผักอีกรอบหนึ่ง ข้าวคั่วครับ ข้าวคั่วลงไปเลย แป๊บนึงครับ ตามด้วยหนูแล้วครับ พักไปครับ ฝาหม้อปิดไว้ เริ่มสุกแล้วครับ เดือดแล้ว คันจองครับ นี่ นี่ จองครับ ปิดไปก่อน ปรุงเอาตามใจชอบเลยครับบัดนี้ ผักกระเดา ผักคันจองสุกแล้วครับ นี่มีโหระพา นี่ผักอีตู่ นี่ผักไส่ครับ ขั้นตอนสุดท้าย โอเคแล้วครับบัด โอ้ เสียงไว้สัก 2 นาที 2 นาทีครับ เสิร์ฟครับบัดนี้ จัดโต๊ะเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับ มากินข้าวนำกันครับบัดนี้ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ครับ โอ้ย อ่อมหนูใส่ผักคันจอง ใส่ผักไส่ครับ มาครับ กินข้าวนำกันพี่น้องบัดนี้ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม อยากจะมากินนำผมได้ไหมครับ อึดเวียกทีม อีสานพรานสปอร์ต เบิ้มหน้าวังโมเดลครับ มาเด้อพี่น้องเอ้ย บัดนี้กินข้าว ขอบคุณครับ